ครับ มื้อมาส่อนแยงหากินข้าวเที่ยงกันครับ เนี่ย หัวหน้าใหญ่ผมเสื้อสีม่วงๆ นี่ กับเป๊ปซี่นี่ ถ้าเบิ่งผลงาน ตาแรกรอบแรก ถ้าเบิ่งครับ วิถีชีวิตหากินอีสานบ้านเฮา น้ำก็แห้งแห้งครับ นี่ละ หาอยู่หากิน โอ้ย กุ้งหลายหลาย <laughs> อ้าว บ่มีใบเหยื่อใบหญ้าหรอก <laughs> เอาคุณครูหรือว่าไง ทีมงานช่างเพิ่นมาแอ้มเฮือนให้นั่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นเสร็จงานเพิ่นก็เลยมาหาส่อนกินข้าวงายกัน พาไปเบิ่งใกล้ๆ ส่อนแยง น้องน้อยๆ โอ้โอ้ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งครับ นี่ได้พอแล้ว แล้วง่ายอยู่บ่เฮา ไปล้างเอาเองบ่ อ๋อ โอเค โอ้ ปลาดุกก็มี โอ้ เทื่อเดียวเท่านั้น อีกสองเทื่อจบข่าว ปลาดุกก็มีตอนนี้ กุ้งก็มี ครับผม เจริญทอง พิธีขอปิดคลิปนี้ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม